ทันทีที่ทราบอาการป่วยของปอทฤษฎีสหวงษ์กลุ่มแฟนคลับจากหลานหลวงซอยหกก็พับนกกระเรียนสัญลักษณ์แห่งความแข็งแรงและอายุยืนและเดินทางมาให้กำลังใจพระเอกคนดังที่โรงพยาบาลรามาธิบดีในช่วงเย็นวันนี้ บรรยากาศที่โรงพยาบาลรามาธิบดียังคงเต็มไปด้วยกลุ่มสื่อมวลชนนะคะที่มารอติดตามอาการของคุณปอทฤษฎีสหวงษ์อย่างใกล้ชิดค่ะเช่นเดียวกับกลุ่มแฟนคลับนะคะที่ทยอยเดินทางมาเยี่ยมกันอย่างต่อเนื่องขณะที่แถลงการอาการของคุณปอทฤษฎีฉบับที่สองนะคะที่ออกไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ระบุว่าอาการยังอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ นี่เป็นเพียงแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาส่งกำลังใจตลอดทั้งวันโดยจุดสำคัญอย่างสมุดเยี่ยมไข้เต็มไปด้วยข้อความให้กำลังใจขณะที่แฟนคลับบางส่วนหาที่พึ่งทางใจไปสักการะศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บริเวณอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อขอให้พระเอกคนดังปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก
ทำนกกระเรียนหายไวๆค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ ต้องหายแน่ๆค่ะ ดูทุกเรื่องที่เล่นเลย น่ารักมาก
ชื่นชอบอะไรในตัวพี่ปอ
นิสัยดีค่ะ นิสัยดีมาก ไม่เคยมีข่าวอะไรด่างพร้อยเลย น่ารักมาก
เนี่ยป้ายังคิดอยู่ว่าเออป้าถ้าเกิดป้ามีเลือดกรุ๊ปเอป้าก็จะบริจาค พอดีแบบว่าป้าก็เป็นกรุ๊ปโอ ก็แบบว่า ก็สงสารอะ
ตอนรู้ข่าวครั้งแรกก็แอบช็อกนิดนึงค่ะแต่แต่เชื่อว่าคนดียังไงก็พระคุ้มครองก็พยายาม พยายามเสพข่าวในแง่ดีเข้าไว้เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เห็นคือเมื่อวานคนค่อนข้างจะ กระจายข่าวลือซะเยอะจนตัวเราเองก็รู้สึกไม่ดีเรารู้สึกว่ามันไม่ควรก็เลยอยากจะให้คนหันมา ไม่ไปแชร์ข่าวอะไรมั่วๆงั้นดีกว่า
ตลอดทั้งวันยังมีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงมาให้กำลังใจอย่างเมย่านนทวันมิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันสิบสี่ ที่ล่าสุดได้แสดงละครกับปอทฤษฎีท่ามกลางการให้กำลังใจผ่านไอจีคนดังอย่างล้นหลามขณะที่ครอบครัวของปอทฤษฎียังได้ฝากขอบคุณถึงทุกคนที่ห่วงใยและทุกคนที่ร่วมบริจาคโลหิตให้กับพระเอกคนดังพร้อมกับขอให้แฟนคลับกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารท่ามกลางกระแสข่าวลือข่าววงในที่มีออกมาตลอดทั้งวันซึ่งจากกรณีนี้ยังเป็นที่จับตาและตั้งคำถามถึงสื่อต่อจริยธรรมการทำงานในสถานการณ์เร่งด่วน